นะคะ ตัวนี้นะคะ สิบ เอ็กซ์ แอล อันนี้ตัวเองตอนนี้น่าจะหนักประมาณ
ร้อย
ก็ร้อยห้าสิบ
ห้าสิบ
นิดๆนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแต่เป็นคนแขนใหญ่นะคะ ก็ถ้าใครที่แขนไม่ใหญ่ก็อาจจะ ดีกว่านี้นิดนึงนะคะ ผ้าค่อนข้าง ก็ดีอะ หนา อะไรอยู่นะ โอเค เราจะไป ว่ายน้ำ เจ๊
ที่โรงแรม ที่มาพัก
นะคะ
โรงแรมอะไรวะ
นี่
เอ๊ะ อุ้ยเอ๊ะหันมา หนึ่งสองสาม
นางงาม
นางงามวะ เดี๋ยวต้องนั่งระเบียงอ่ะนั่งถอยขา
อ่า เออ สำรวจหน่อย อ๋อ shower ห้องเราอยู่ด้านนู้น
ว่ายน้ำไม่เป็นนะ ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ มามาถ่ายรูปสวยๆกันสักรูปได้ไหมคะ มาตรงนี้ค่ะคุณราตรีค่ะเป็นฟ้าที่ตัวฟ้าค่ะตัวฟ้า หนึ่งสองอุ้ยผอมอ่ะ หนึ่งสองนี่ ดีนะคะ
ย
ยาเฉียวมา หนูต้องถ่ายนี่หนูถ่าย หนูเป็นคนถ่าย เอ๊ะอย่าพึ่ง หนึ่งสองเอ็กซ์ห้าในค่ะคุณราตรีเข้าเอวสักนิด นี่เฮีย เอ็กซ์อีก
อุ้ย
หนึ่ง หนึ่ง เป็นไงนั่งที่สะพาน แต่นั่งสิ
โอ้ย
แกหนาวแล้วพี่รัฐ
หนาวขาขาถึงไหม
ขย่ง
เย่แม่จะไม่ถึงเลย แต่ผมจะเตี้ยกว่าไหม
เดี๋ยวลองดูก่อน
สวยมากเลยอ่ะ หนึ่ง
โอ้ตรงนี้ยิ่งลึก
สอง
ใช่
นะคะ หนึ่ง หน้ามองตรงนู้นสิ
โอ้เขาไม่มีให้เด็กเล่นเลยเนาะ
ผม
ผมผมผม
ผม
ตัดผมหน่อยผม
หนึ่ง
อีกมันจะเซิง
สอง แล้วลมมันพัดเหรอ
แม่แม่แม่ก่อนลงแม่วันไปปิด